สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Benz Mariben อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในคลิปของที่ใช้หมดแล้วนะคะ ก็นี่เลยเบนจัดมาให้อีกหนึ่งตะกร้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเบนใช้อะไรหมดไปแล้วชอบบ้างนะคะ หรือว่าตัวไหนที่ไม่ชอบเราก็ไม่ซื้อซ้ำนะคะ เดี๋ยววันนี้มาบอกในคลิปนี้ค่ะ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกนี่ใช้หมดไปสามหลอดแล้วนะคะ เป็นตัวที่ Beauty Blogger ทุกคนแนะนำนะทั้งวงการนี่ คิวนะคะ ตัวนี้ นี่ อันนี้เป็นซื้อมาจากในคอนวีนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเอ่ยนี่ ใช้หมดไปสามหลอดนะคะ ในเว็บของคอนวีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวนี้ คิว Dark Spot Solution นะคะ ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการลดจุดด่างดำนะคะ แต่ว่าเรื่องของการลดจุดด่างดำอะสำหรับตัวเบนเองนะเบนยังไม่เห็นผลนะคะ แต่ว่าที่เห็นผลก็คือหน้าของเบนอะขาวขึ้นขาวขึ้นกว่าคอ คือขาวขึ้นกว่าคอเป็นหลายระดับมากเลยนะคะ มันเด่นชัดในเรื่องของความใครที่อยากให้หน้าขาวอะตัวนี้เบนว่าหน้าขาวเร็วแล้วก็ขาวแบบหน้าขาวแบบสม่ำเสมอด้วยนะคะ ก็ลองไปดูได้นะคะ แต่ขนาด ขนาดเนี้ยเบนว่าถ้าถ้าเออเดี๋ยวเบนแปะราคาไว้ให้แล้วกันนะคะ เพราะว่าเบนจำราคาไม่ได้จริงๆนะคะ เดี๋ยวเบนไปหาราคามานะคะ จากในเว็บคอนวีแล้วก็แปะให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามันราคาเท่าไหร่นะคะ โอเค ตัวต่อไปก็ในหมวดผิวหน้าเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้เบนขายอยู่นะคะ ยังมีอยู่นะ สั่งได้นะคะ อันนี้มันเป็นสเปรย์หน้าฉ่ำ เวลาที่หน้าเนี้ยมันรู้สึกว่าร้อนๆหนาวๆอากาศมันอบอ้าวมันเหมือนอั้นฝนนะคะ เราก็จะฉีดสเปรย์ตัวเนี้ยแล้วก็จะทำให้หน้าชุ่มชื้นที่สำคัญก็ล็อกเมคอัพด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ให้เมคอัพของเราอะห่างไกลจากสิวห่างไกลจาก พี เอ็ม สองจุดห้าด้วยนะคะ ตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ มันคือสเปรย์บาราเรลนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ให้มา ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ก็คือ ยี่สิบห้า มิลลิลิตรนะคะนี่ให้ดูตรงหัวหัวสเปรย์มันอะฉีดดีมากเลยนะคะ ตัวนี้เบนยังเหลืออยู่นะคะเบนขายอยู่เองนะคะ ถ้าใครสนใจเมื่อกี้แบตกล้องมันหมดไปนะคะ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ มาต่อกันนะคะ ตัวนี้ถ้าใครสามารถใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ไลน์เดี๋ยวเบนจะขึ้นไลน์ที่ร้านไว้ให้นะคะ โอเค มาต่อกันที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ต่อไปก็ยังอยู่ในหมวดผิวหน้าอยู่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นสบู่ล้างหน้า อันนี้คนอาจจะเคยเห็นเบนเปิดไปในคลิปแล้วค่ะ อันนี้เป็นสบู่ล้างหน้าของชิเซโดนะคะ ตัวนี้ ข้อเสียของมันเลยคือแสบ มันแสบตานะคะ เราต้องเว้นบริเวณรอบดวงตาไว้ ก็คือมันฟอกไว้นานไม่ได้ มันค่อนข้างที่จะแสบหน้านะคะ แต่ว่ามันทำความสะอาดผิวหน้าได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสิวไม่ขึ้นด้วยเวลาที่เบนแต่งหน้าเบนก็ไม่ได้ใช้พวกเครื่องที่เช็ดเครื่องสำอางพวกเมคอัพรีมูเวอร์อะไรพวกนี้ไม่ได้ใช้เลยนะคะ ก็ใช้เออสบู่ตัวนี้อย่างเดียวเลย คือมันล้างสะอาดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดสิวไม่เกิด ไม่ทำให้ผิวมันอุดตันด้วยนะคะ ตัวนี้ดีนะคะ ซื้อจากในคอนวีเหมือนกันค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เป็นครีมของคุณจันนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรสีเขียวนะคะ ตัวนี้เบนก็ขายอยู่นะคะ แต่ว่าหมดไปแล้วแล้วก็ไม่ได้รับมาขายแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นครีมที่มันช่วยในเรื่องของการลดเลือนสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ นี่ จะให้ดูเลยว่าใช้เองจริงนะคะนี่ ใช้จนหมดแล้ว หมดเกลี้ยงแบบเกลี้ยงจริงๆนะคะ ตัวนี้ เป็นชอบกลิ่นมันนะกลิ่นมันจะหอมเหมือนเมลอน ถ้าใครที่แพ้น้ำหอมมาก็คือจะไม่สามารถใช้ครีมของแบรนด์นี้ได้เลย เพราะครีมแบรนด์นี้เขาแบบว่าใส่น้ำหอมมาด้วยนะคะ เรื่องผลลัพธ์เนี่ย อันเนี้ยเบนใช้หมดไปสิบกระปุกแล้ว เรื่องผลลัพธ์ก็คือไม่เห็นผลเลยนะคะ เฉยๆ แต่ว่าเรื่องสิวอ่ะก็คือสิวสิวไม่ขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยลดสิวผดนะคะ ก็ตามนั้นนะ ราคา สิบ กรัมจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะ ตัวนี้ เอ่อ ที่ไม่รับมาขายเพราะว่าใช้เองไปสิบกระปุกแล้วมันไม่เห็นผลนะคะ ก็เลยไม่ได้ใช้ต่อนะคะ อ่ะ มา ต่อไปก็จะเป็นครีมทารักแร้ เป็นเอาครีมกวนอิมเนี่ยตลับละสิบสองบาทตามร้านค้าเนี่ย ให้ดูเลยว่าใช้หมดเกลี้ยง เกลี้ยงแบบเกลี้ยงจริงๆนะคะ ตัวนี้มาทารักแร้แล้วรักแร้มันขาวขึ้น ขาวขึ้นแบบขาวขึ้นได้เห็นได้ชัดเลยอะรักแร้ไปเนี่ยไม่เคยเลเซอร์เลยนะคะ เพราะว่าไม่มีงบในการเลเซอร์นะคะ ก็จะใช้วิธีการโกนหรือถอนเอา แต่ถ้าถอนเนี่ยมันก็จะเป็นหนังไก่ใช่ไหม แล้วเราก็ใช้ตัวเนี้ยกวนอิมอะมันทำให้รักแร้ขาวขึ้นมากๆเลยนะคะ แต่ข้อเสียก็คือ มันมาพร้อมกลิ่น ถ้าใครมีกลิ่นตัวเนี่ย ตัวเนี้ยไม่ได้ช่วยในเรื่องของการระงับกลิ่นนะคะ ก็รักแร้ของเธอก็จะมีกลิ่นอยู่ตลอดเวลานะคะ มันก็จะมีข้อดีกับข้อเสียอย่างนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นแคลเซียม ช่วงนี้เบนรู้สึกว่า เบนเริ่มอายุเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มมีอาการปวดหลังเวลานั่งนานๆนะคะ หรือออกกำลังกายนานๆเนี่ย ก็จะเริ่มปวดหลังแล้ว ก็จะซื้อแคลเซียมกับคอลลาเจนมากินนะคะ ตัวนี้เป็นก็เป็นแคลเซียมที่เบนขายอยู่เองนะคะ อันนี้เบนสั่งมาจากในแคตตาล็อกของมิสทีนก็อย่างที่รู้กันนะคะ เบนเป็นคนที่เอ่อขายของมิสทีนไฟเดย์ฟาริสนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เบนเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูว่ากินจริงกินจนหมด นี่ อ่ะ กินจนหมดจริงๆนะคะ แล้วก็ มากันต่อในตัวสุดท้ายแล้ว ตัวนี้เบนเคยที่จะคิดที่จะรับมาขายนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ขายนะคะ นี่เป็นกูต้าเอลลี่นะคะ ที่ไม่ได้ขายเนี่ยเพราะว่ามันใส่น้ำตาลค่อนข้างเยอะนะคะ เรากินแล้ว เบนน่ะส่วนตัวเบนกินแล้วน้ำหนักขึ้นนะคะ ตัวนี้นะเบนก็เลยไม่ได้รับมาขายนะคะ แต่ถามว่ามันกินดีแล้วเห็นผลไหมมันกินดีจริงๆนะคะ แล้วก็เห็นผลในเรื่องของผิวขาวขึ้นจริงๆนะคะ แต่ก็แลกมาด้วยน้ำหนักที่ขึ้นตามมาด้วยนะคะ นี่ อ่ะ